サイゲームズ。 Princess Connect、Re:Dive。
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Princess Connect Re:Dive วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะเอาแต่ฟาร์ม ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนหาสรรหา เล่นกันเยอะมากทั้งญี่ปุ่นทั้งไทย ทั้งวันเลยวันเนี้ยทำงานมีแต่เกมโผล่มาทั้งวัน แถมเป็นแนว J Anime RPG ด้วย ส่งไปให้แล้วก็ยังจะดูอีก มันหมายความว่ายังไงเนี่ย คนที่ไหน คนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ยเฮ้เนื้อเรื่องเขาก็ดี มีแปลไทยให้เล่นกันแล้ว เอ้า จัดมาดิ เนื้อเรื่องเข้มๆน่ะ ลุยเลยน่ะ โอ้
あなたは
โห
夢を見ている。
เสียงพากย์ เฮ้ย โอ้โห เออว่ะ ทำออกมาน่ารักจัด อึก ยังเหลือพลังเยอะขนาดนี้เลยเหรอใช่ทำไมเสียงพระเอกเข้มจังล่ะ อัศวินผู้พิทักษ์ ไม่คิดเลยว่าพวกเธอจะมาถึงขนาดนี้ แต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เลเวล1 vs เลเวล99เรียบร้อยไป ฉันไม่ปล่อย ให้คนที่บังอาจมาขวางหนีไปได้หรอก cutscene ทั้งพวกแก ทั้งโลกนี้ จงคุกเข่าให้ฉัน โอ้โห โอ้โห อัศวินคุงเดินมากางแขนแบบน่ารัก โหดมาก
おはよう。
โอ้ยใครก็ไม่รู้
ごめんごめん。
โทษทีทำให้นายตื่นซะได้จะนอนต่อก็ได้นะ
あんたになんてしてる余裕がないから。
ฉันก็ยังอยากจดจ่ออยู่กับงานด้วยไม่มีเวลามาเป็นคู่สนทนาให้นายหรอก เอ้า มาซึนใส่กูอีกมึงเดินมาปลุกกูแท้ๆ
ん？
อุ้ย
あんた誰って顔してるわね。
รู้ได้ว่าเรานินทา ทำสีหน้าสงสัยว่าเธอเป็นใครสินะทั้งที่ฉันรู้จักนายดีแต่นายกลับทำเหมือนเพิ่งเจอกันครั้งแรกแอบ
こっちはあんたのことをよく知ってるのに。初対面みたいな反応するから。
ฉันก็ไม่ได้แอบเศร้าอยู่หรอกนะ
やっぱ私は、まあ、
ฉันคือ
アメスとでも名乗っておくわ。
ฉันก็ไม่อยากจะบอกชื่อหรอกนะฉัน
最近はもっぱらそう呼ばれてる。
เรียกฉันว่าอาเมสก็แล้วกัน ภาคหลังก็มีแต่คนเรียกแบบนี้แย่จริงๆ
無理に覚えなくてもいいわよ。
แต่ก็ไม่ต้องฝืนจำหรอกนะ
どうせすぐに忘れるだろうし。
ยังไงเดี๋ยวก็ลืมแล้วล่ะ
うん。
ใช่
これも夢みたいなもんだから。
วันนี้ก็เหมือนกับความฝันจะว่างั้นก็ได้
私は見ての通りボロボロにぶっ壊れててさ。
<laughs> ก็อย่างที่เห็นแหละ ฉันโดนเล่นงานจนพังยับแต่ฉันก็ไม่อยากจะพังนักหรอกนะ
自己修復が終わるまでは
ขยับไปไหนไม่ได้จนกว่าจะซ่อมแซมตัวเองเสร็จอะ
現実に関われないのよね。
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกความเป็นจริงก็ไม่ได้ ก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งนักหรอกนะ
だから、私は代理として、
ซึนเกินเดี๋ยวซึนไป
あんたにガイド役を派遣して。
เพราะงั้นฉันก็เลยส่งผู้นำทางไปทำหน้าที่แทนแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจะทำหรอกนะ
あんたの人生。
เธอจะเป็นผู้นำทางชีวิตนะโอ๊ยเจ็บท้อง
つまり、現実における水先案内人。
เวรกรรม หรือก็คือชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงรายละเอียดไปถามทางนั้นก็แล้วกัน
詳しい話はそっちに聞い。
โโทษทีคราวนี้คงต้องจากกันแค่นี้ก่อน
今回はこの辺でお別れしなきゃいけないみたい。
ที่จริงมีเรื่องที่อยากคุยด้วยอีกเยอะเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจะคุยกับนายหรอกนะ
もっと現実は残酷よね。
โอเค โลกแห่งความจริงช่างโหดร้ายนะ
でも、
แต่ว่าจะอยู่ในความฝันตลอดไปไม่ได้
いつまでも夢は見てられないから。
โอ้
じゃ、
งั้นไว้เจอกันใหม่นะฉันจะภาวนาให้ชีวิตนายและโลกความจริงเต็มไปด้วยความสุขแต่ฉันก็ไม่ได้เป็นห่วงนายหรอกนะ
人生
โอเค
およ、お目覚めになられたのですね、
อ๋อตื่น
主様。
ฉันเป็นใครวะเนี่ยเรา
私は偉大なるアメス様によって派遣されたガイド役。
อ๋อฉันคือผู้นำสถานที่ท่านอาเมสผู้ยิ่งใหญ่บอกว่าก็ไม่อยากจะส่งมานักหรอกนะฉันชื่อโคโคโระค่ะ
名前はコッコロと申します。どうぞ、
โอเคโคโคโระ
以後お見知りおきを。
ยินดีที่ได้รู้จักน้องคังคกนะคะ
主様をお守りし、
ฉันมีหน้าที่
おはようからお休みまで、
ปกป้องคุ้มครอง และดูแลนายท่านอย่างขมักเขม้นโอ้โห
ゆりかごから棺桶まで、誠心誠意お世話をするのが
ตั้งแต่อรุณยันราตรี
私の役目でございます。
ตั้งแต่นอนเปลยันนอนหลง <laughs> โอ้
何なりとご用命を、
เยี่ยม หากต้องการสิ่งใดโปรดสั่งได้เลยค่ะนายท่านเฮ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าทำด้วย
主様。
passion มันออกมามันเลยออกมาเป็นอย่างนี้ไงโอ้เจ๋ง
おや、
นี่เขาทำแบบใจรักอ่ะไม่ใช่แบบว่าแปลส่งๆโอ้กำลังงงอยู่สินะคะ
くりとされておりますね。
อาจจะเป็นการเสียมารยาทแต่ขอทราบชื่อของท่าน
押し付けではございますが、あなた様のお名前を。
ได้เลย ฉันก็ไม่อยากบอกชื่อหรอกนะ เฮ้ยไม่ได้ชื่อยูกิไงก็เมื่อกี้ชื่อ เขาไม่เอาอ้าวไม่ได้ไม่ยาวไปอ๋อ ไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะ นี่ได้แล้วครับลงทะเบียนไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะ ได้แล้วครับลงทะเบียนเรียบร้อยครับ
うむ。
ซึน
よかった。
อุ้มชื่อท่าน
私のお仕えする
ไม่ได้ตั้งใจจะช่วยหรอกนะสินะคะโล่งอกจังเป็นนายท่านที่ฉันต้องรับใช้จริงๆด้วย
主様で間違いないようです。よもや。
ต้องขออภัยที่สงสัยว่าผิดคนหรือเปล่านะคะหากไม่พอใจกรุณาลงโทษได้เลยค่ะโอ้โห
鞭で打たれようが何をされようが、
จะใช้เช็ด <laughs> จะใช้แส้ฟาดหรือลงโทษอย่างไรไม่
私は一向に構いません。
อะไรวะเนี่ย
アメス様からの託宣によるない状態でしょう。
เฮ้ย นายท่านสูญเสียความทรงจำเกือบทั้งหมดดังนั้นน่าจะอยู่ในสภาวะสับสนจะเป็นผู้นำทางให้เอง
どうかご安心を。
มีเสียงคนหิวน่าจะเป็นเจ๊คนเมื่อกี้แน่เลย
はい、心得ております。
อ้าวหรือว่าเราอ่ะ
お昼時ですしね。
ถึงเวลาอาหารกลางวันพอดีด้วยค่ะ
はーい、ご飯
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากเลยกำลังหิวจนใกล้ตายอยู่พอดี
ありがとうございます。ごちそうになります。いただきます。
ใครกันคะแล้วมีเสียงชามด้วยนะ
食べた食べた。いやー、助かっちゃいました。
เสียงเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆจัดเต็ม
見ず知らずの私に美味しいご飯を恵んでくれるなんて、いい人たちですね。一生恩に来ます。
พวกคุณเป็นคนดีจริงๆจะซาบซึ้งไปตลอดชีวิตเลยขอบคุณมากนะครับ
いや、恵んだというか、気づけば食べられていたというか。
ไม่น่าเรียกว่าแบ่ง รู้ตัวอีกทีข้าวก็โดนเอาไปกินแล้ว <laughs>
主様のために用意したご飯が一瞬で消え失せましたよ。
หมดเกลี้ยงในพริบตา
何なんですか、
คุณเป็นใครกันคะ
あなたは。
ทำไมตัวละครโผล่มาเยอะจัง
กรีดช่วยด้วยปีศาจมีปีศาจฝูงใหญ่ไล่ตามมา
โอ้ปีศาจจริงๆ ปีศาจปีศาจโอ้
なんだかえらいことになってますね。
ดูเหมือนจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น
どなたか存じ上げない方が
ใครก็ไม่รู้ กำลังโดนปีศาจฝูงใหญ่ไล่ตามมาทำยังไงดีนายท่าน
魔物の大群に追われています。魔物の群れはこっちに向かってますので、
เฮ้ยเจ๊ทำดีเพื่อช่วยเหลือเรา
เอ๊ะ ใครนะ
私を助けてくれるの？
มาช่วยฉันนะ
โอ้โหนี่ใจเย็นมากเลย
さすがに魔物が多すぎます。
ปีศาจเยอะเกินไปพวกเราไปช่วยกันอีกแรงนึงนะดูหน้าดูหน้า
私たちも助勢しましょう。ついでに
เด็กหน้าง่วง
主様に戦い方をご説明できそうですし。
อ๋อจะได้อธิบายวิธีต่อสู้ให้นายท่านฟังด้วยเอาซะลืมไปเลยว่านี่ <laughs> ลืมไปเลยว่าให้เราเล่น <laughs> แต่ละอ๋อ
バトルでは
ในการ battle ฉันจะต่อสู้ในฐานะตัวละครด้วยแถบสีฟ้าคือค่า TP ซึ่งจะเพิ่มขึ้น
私たちがキャラとして戦います。そんたり受けたりしているうちに、青いゲージで示されている
เมื่อโจมตีและถูกโจมตีเมื่อแถบทรพีเต็มจะสามารถใช้ท่า Union Burst อันทรงพลังได้
TP だと強力なユニオンバーストが使えます。OK と合図いたしますので、
เดี๋ยวจะให้สัญญาณด้วยปุ่มโอเคนะคะ
ご指示をお願いいたします。
เนี่ยโอเค
全力全開！細切れですよ！プリンセスストライクや
พูดง่ายๆแล้วคือตัวประกอบนี่เอง
あなたは何者なのでしょ
แล้วสรุปว่าคุณเป็นใครฮะนอกจากมา
う。まだ
ยังไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนามเลย
お名前すら不明なのですけど。
นอกจากมาแย่งข้าวเรากินแล้วคุณเป็นใคร
名乗ってなかったよね。
ฉันก็ยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย
私、ゆいって言います。
ฉันชื่อยุย ขอบคุณมากนะที่ช่วยเหลือ
助けて。あ、
อ่ะ
はい。コッコロと申します。
ฉันชื่อคังคกจังส่วนนี้คือท่านไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะค่ะ
こちらは主様です。みんな、こっちに来てください。何か倒れてる人がいるんですよ。
แล้วเจ๊ก็ไม่ตอบชื่อ เจ๊ก็ยังไม่ตอบชื่อ
回復魔法とか使える人いましたよね。
มีคนใช้เวทฟื้นฟูได้ป่ะคนนี้เป็นไรอ่ะโดนลูกหลงระหว่างผ่านทางมาเหมือนฉันเหรอ
私と同じように通りすがりで巻き込み、治療とかお任せしますね。
งั้นฝากเรื่องรักษาด้วยเลยแล้วกันรอบๆมีปีศาจป้วนเปี้ยนเต็มไปหมดจะไปไล่มันเอง
まだ魔物がうようよいるので、私お腹ペコペコのペコリーニ様
ท่านเปโกลินผู้หิวท้องร้องจอกๆเป็นดนตรีขอเรียกชื่อ <laughs> ขอเรียกชื่อนี้นะคะ
と仮にお呼びします。乗りかかった船です。
ลงเรือลำเดียวกันแล้วเรามาหนีให้พ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกันเลยค่ะ
共に窮地を脱しましょう。
เปโกลินหมายถึงฉันเหรอคะโดนตั้งชื่อเล่นน่ารักน่ารักให้ซะแล้วจำไปเลย
私ですか？かわいいあだ名をやばいですね。この程度の。
ไม่บอกชื่อมาดีนักตั้งให้แม่งเลย
ううん、助けられっぱなしじゃ申し訳ないもん。
มาเริ่มต้นเรื่องราวของพวกเราจากนี้ด้วยกันค่ะ เอาล่ะ
ようこそ、主様。
ยินดีต้อนรับนายท่าน
こちらが
ที่นี่คือ
主様の冒険の舞台となる
โลกที่จะเป็นฉากการผจญภัยของนายท่านเลย
いきなりのことで戸惑われているかと存じますが、
นายท่านอาจจะกำลังสับสนเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน
主様の記憶を取り戻すため、早速。
โอ้ ไปนำความทรงจำของเรากลับมา quest หลัก มาลองทำ quest กันค่ะไป
今の私
ท้าทาย ฉันเองก็จะไปร่วมปัดเป่าภยันตรายรอบตัวนายท่านโอ้โหดูดิ
も取り掛かって
วาทศิลป์ของเจ้าเนี่ยช่าง ร้ายกาจยิ่ง
やっつけちゃいますよ。
ตอนนี้กด auto ได้ปะโต้นะ ปีศาจหนูน้อย ตายแล้ว จบแล้วใช่ไหม โอ้ย stamina ฟื้นฟูแล้ว <laughs> เวลา up level กระโดดดึงทีนึงอะไรในเกมแม่งทำมาดูน่ารักไปหมดดู
主様、
มินิทำได้ดีมาก
お疲れ様でした。
นายท่าน
装備品が手に入りましたよ。
ได้อุปกรณ์สวมใส่มาด้วย
この機に
จากนี้ฉันจะขออธิบายการใช้อุปกรณ์สวมใส่นะครับ
装備の仕方を説明いたしましょう。装備を
ตัวละครหนึ่งจะมีอุปกรณ์สวมใส่มาก6 ชิ้น
6 つの装備を集めれば
ไหน เมื่อสวมครบแล้วจะเพิ่มแรงของตัวละครได้จัดไป
キャラをランクアップさせ時折
นี่เลย
この辺りで
จังหวะนี้
旅の仲間を増やしてはいかがでしょうか。
เรามาเพิ่มเพื่อนร่วมทางอ๋อฉันอยากเพิ่มผู้พ้องเก่งๆเท่าที่จะทำได้ครับเพราะว่ายายเปโกลีนที่ท้องร้องจ๊อกๆเป็นเสียงดนตรีดูท่าทางจะพึ่งพาไม่ได้เท่าไหร่นอกจากการกินอ๋อโอเคไม่ใช่
少しでも強い仲間が欲しいところです。そこでこの世界の嫌な仕組みを
เติมซะโอ้โหน่าเกลียด ไหน
ジュエルを
รอบแรกนี้ขอมอบเพชรของฉันให้นายท่านเอาไปเปิดกาชาโอ้โหเอาเพชรให้เราด้วย1
私の手持ちからジュエルを提供させて。
ครั้ง เปิดกาชาก็มีแอนิเมชันด้วย
おめでとうございます。
แสดงความยินดีด้วย โอเมเดโตโกไซมา แล้วเราก็ได้พบกันสักทีนะพี่จ๋า ลีโน
に巡り会えた。
ดูเหมือนว่าเรามีผู้พ้องที่พึ่งพาได้เพิ่มขึ้นแล้วนะ
仲間が増えたようですね。ガチャの結果。
ท้าทาย ครบทีม
まだ戦うのかな。
สุ่มได้สูงสุดคือ3 ดาวนี่ ไม่นะนี่ฉันดวงดีขนาดนี้หรือว่าเขาแจกหนักจริง โอ้ย เลเวลผู้เล่นจะเป็นตัวกำหนดเลเวลสูงสุดของตัวละครโอเคอันนี้
私から今お伝え。
เป็นระบบทั่วๆไปเข้าใจได้เข้าใจง่ายๆ
あんたの主様を守りましょう。
ตุบตับตุบตับ
私に任せて。
ตุตะตุตะ
みんなを癒して。ペコペコですか？
เปโกเปโกเดสกะ เดี๋ยว เปโกเปโกเมื่อกี้หมายถึงแบบว่าท้องร้องหิวอะไรเงี้ยเปโกเปโกเดสกะ คือ
主様の
หิวขนาดไหนนี่สังเกตที่ดาบได้ว่า มีรอยงับเป็นหนึ่งคำอ่ะคือ โอ้โหรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสุดยอดจริงคุณดูที่ดาบคุณดูที่ดาบ
ギルドストーリーが解放されたよ。
เรื่องราวของกิวพวกเราถูกปลดล็อกแล้วไปดูกันเลย โอ้ หิวจัดครับผม กินดาบตัวเองเป็นหนึ่งคำใช่ไหม เป็น เนี่ยร่วมโต๊ะอาหารแห่งความสุขดูสิ
確保はできましたので、
พอจัดการเรื่องที่พักได้ต่อไปก็เรื่องปากท้อง
次は腹ごしらえを。
ฉันยังไม่ชินกับระบบในเมืองหลวงเอ้า
都会のシステムには不慣れでございますから。
แม้แต่แม่เราก็ไม่ชินกับระบบนี้ชิบหายนะ
どうしたものか
ตัดสินใจไม่ถูกว่าควรทำยังไงดีแบบนี้ถือว่าสอบตกในฐานะผู้นำทางสินะคะฟาดฉันได้เลยค่ะ
判断に迷います。これでは、昼間はユイ様に食事を振る舞っていただけたので、
ช่วงมื้อกลางวันท่านยุยช่วยดูแลเรื่องอาหารให้ ก็ยังพอถูถ่ายได้อยู่ค่ะ
なんとかなりましたけれど、毎日
เฮ้ยเขาใช้คำได้สนุกดีผมชอบ
外食、ごちそうになっては申し訳ありませんからね。
แต่จะให้รบกวนขนาดเลี้ยงข้าวทุกวันทุกมื้อก็คงไม่ได้พวกเราก็ต้องดูแลปากท้องตัวเองให้ได้
自分たちで、その日のああ、
อ๋อ
どなたかと思えば、
นึกว่าใครซะอีก
は、
สวัสดีแคล
おかげ。
ฮะ
何よ、やぶから棒に。
อะไรจู่ๆเข้ามาทักพวกเธอเป็นใครกัน
何者よ、あんたたち。
そういえば、
จะว่าไปตอนนั้นคุณหมดสติก็เลยไม่มีโอกาสแนะนำตัวกัน
あなたはずっと気絶されていたので、私はコッコロと申します。
ท่านผู้นี้คือท่านไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะท่านแขวงวงค่ะฉันชื่อโคโคโร อ๋อเริ่มประติดประต่อแล้วเมื่อตอนกลางวันฉันหมดสติแล้วพวกเธอก็พาไปส่งโรงพยาบาลใช่ไหม
学園が言ったわ。昼間、気絶してた私を病院まで運んでくれたんだって。
อย่างนั้นก็ควรขอบคุณสักคำสินะขอบใจเว้ย
一応お礼は言っとくべき。
อ๋อ
いえいえ、でございました。
ไม่เป็นไรค่ะเวลาลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะท่านอาเมสก็ไม่ได้จะสอนฉันไว้แบบนี้หรอกนะเห็นคุณแข็งแรงดีแล้วก็โล่งอกว่า เราจะได้เจอท่านอาเมสอีกไหมครับผมรู้สึกชอบ <laughs> ท่านอาเมสผู้ซินเดเล
改めて名乗っておくわね。
ขอแนะนำอีกครั้งละกันฉันชื่อแคล
私はキャル。
ก็นะเป็นพรหมลิขิตประหลาดหน่อยแต่ก็ขอฝากตัวด้วยละกันกับการที่กินมื้อวิ่งไปสัก10กิโลลดไป100แคลกินมื้อเย็นไปเพิ่มมา10,000 แคลทางนี้ก็เช่นกัน
今後ともよろしく。こちらこそ。すみません。ぶしつけでございますが。キャロか。
ท่านแคลรู้จักแถวนี้ไหมอ้าวให้แคลนำทาง
私たち、今夜ってお店に入れば、外れよかったらおご。
เดินเดินเข้าร้านที่คนแน่นหน่อยอ่ะฉันเลี้ยงเองเจ้ากันไปนั่นนะใช้คำว่าเจ้ากันไปไปร้านไหนวะ
はあ。
โอ้โห อีกแล้วเหรอเปโกลินแล้วสรุปนางคือจะไม่บอกชื่อแล้วคือชื่อเปโกลินไปเลย
この声は、
เสียงนี่มัน
ペコリーヌ様。
<laughs> อ้าวทำไมมาล้างผลาญร้านนี้แบบไม่บอกเพื่อนล่ะครับ
はい？私をペコリーヌと呼ぶのは。
ใครกันเอ่ยเรียกฉันว่าเปโกลีนอ่ะ
ちょっと待ってください。
รอสักครู่นะคะ
目の前に山盛りになった料理を手袋に収めて、
ขอจัดการยัดกองภูเขาอาหารตรงหน้าลงกระเพาะเพื่อเคลียร์วิสัยทัศน์ก่อน
視界を確保します。
<laughs> โอ้ยอ่านสนุกพวกนี้แหละงำงำหวานแล้วเชียวคนที่เจอเมื่อตอนกลางวันนี่
おいっす。
เจอกันกี่ครั้งก็เห็นคุณทานอะไรอยู่ตลอดเลย
見かけるたびに何かを食べておられます。あなた。いやー、
แหมแป๊บๆมันก็หิวแล้วนี่นา
私はすぐにお腹が空いちゃうので。
แล้วแคลว่าไงเพิ่งเจอ
あ、昼間の何か
คนที่เป็นลมเมื่อตอนกลางวันนี่เป็นไรไหมดีขึ้นไหม
貧血
เป็นไอ้พวกโลหิต <laughs> เป็นพวกโลหิตจางเปล่ากินข้าวช่วยได้นะกินเลยกินเลย
ですか？ご飯を食べれば解決ですよ。どうぞどうぞ。なんでこいつこんなにクイクイ来るのよ。
ไงเยนี่ถึงโผล่เข้ามาตีสนิทขนาดนี้ล่ะ
あんまりこいつとは接触したくなかったんだけど。
ไม่อยากยุ่งกับยายนี่เลย ไม่มีทางเลือกสินะ
料理の皿を押し付けん
เดี๋ยวอย่ายัดเยียดจานข้าวใส่แน่
な。美味しいですよ。食べて食べて。
เฟรลี่
っていうか、私昼間にご飯をごちそうになっちゃったんでしたね。
เมื่อกลางวันดันเข้าไปขอข้าวทานในจังหวะพอดีเลยขอเลี้ยงตอบแทนเฮ้ยไม่
ちょうどよかった。その分おごりますね。
น่าเชื่อ
私、このお店で開催されてたフードバトルの優勝者になりましたから。
อ๋อเพราะว่าเป็น ชนะเลิศศึกเจ้านักกินที่ร้านนี้ ก็เลยกินฟรีเลยใช่ไหม
I am the champion。
I am a champion.
それで賞金もらえるんで、おごっちゃいますね。
ได้เงินรางวัลด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวเลี้ยงเอง
どうぞ遠慮なく、みんな好きなものを頼んじゃってください。
สั่งได้เต็มที่
私も追加で注文しまーす。このメニューに書かれてるやつ、
โหขนาดแข่งกินไปแล้วยังไม่อิ่ม
上から下まで全部ください。
เอาเมนูทั้งหมดตั้งแต่บนลงล่าง
まだ食べるのです。
ยังจะทานอีกเหรอ
見たところ。
คุณดูเห็นปะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะเพิ่งฟาดอาหารกองใหญ่โตล้นจานใบยักษ์ระดับที่ลงไปนอนกลิ้งได้ไปหมาดๆ <laughs> ใช้คำได้สนุกมากคุณ
に穴でも開いているのですか？
กระเพาะรั่วเหรอ
ともあれ、
อย่างไรก็ดีตอนนี้ก็กำลังกลุ้มอยู่พอดีว่าจะทำไงกับมื้อเย็นวันนี้
ちょうどこちらも今夜の食事をどうするか悩んでたたりに船でございます。
สวรรค์ทรงโปรดจริงๆ
ご商売に預からせていただきましょう。
ขอรับไมตรีด้วยความยินดีค่ะมา ท่านแคลก็มาทานด้วยกันจะกี่แคลก็ว่าไป
さあ、アル様ご一緒に。ああ、うん。
ไม่มีทางเลือกนะมาแล้วก็ต้องไปให้สุด
ないわね。
ผมเข้าไป เพชรราคาพิเศษแพ็ครายเดือนชุดเพชรรายเดือนราคา249 บาทเป็นรายเดือนแบบยังไงเอ่ย เป็นแบบว่ารับเพชรทุกวันใช่ไหมอ๋อ login รับทุกวันอ๋อ
部やっつけちゃうんだから。より離れろ。
ได้แล้วเว้ย <laughs> มา10 ครั้งจุน
จงมาอยู่ใต้เรือธงโจรสลัดของข้า
<laughs> นันดะคุระอ๋อ
これからよろしく。
คาโอริบายดี
私と一緒に歌って踊るさ。
จะได้ไปฝากตัวด้วยนะมาลองเล่นเต้นรำด้วยกันกับฉัน
私、
อาโออิฉันจะมีเพื่อนถ้าไม่รังเกียจมาช่วยฉันหน่อยก็จะดีใจมากเลย
友達が欲しくて。よかったらお手伝いしてもらう。呼んでくれてありがと
ลิมะขอบคุณที่เรียกมา
う。私の女子力見せてあげるわね。
แล้วพยายามเช้านะคุณจะได้ดูเอง
やったー、今日から兄ちゃんと一緒だ。
มิโซงิ ชัยโยตั้งแต่วันนี้ไปจะได้อยู่กับพี่จ๋าแล้วถ้าโดนแกล้งก็ยกโทษให้ด้วยนะ
いたずらしても許してね。
เอาละวะนี่สีลุงพี่สาวจะคอยปกป้องให้ทุกเวลาเองนะ
いい子いい子。
ชิซุรุ
お姉ちゃんに全部任せていいんだよ。
3ดาว ต้องให้กดข้ามเหรอนึกว่าจะมีประโยคขึ้นมิโซงิผลึกเทพธิดาโอเคซ้ำลิมะซ้ำโยริคือว่าจากนี้ไปแบบว่า <laughs> คือจะพูดว่าฝากตัวด้วยนะแค่นี้ยังพูดไม่ได้เลย
って言葉すらうま
เอายังพูดไม่จบลีโนะอันนี้ฮะ ลีโนะเพิ่งได้มาเนี่ยคือได้อีกแล้วได้ผนึกเทพธิดา50เกต คูกะ
โอ้คาเมนไรเดอร์ก็แค่มโนไปเองเฉยๆน่ะ
โอ้โหแม่งมีบอกให้เปิดอีกครั้งบ้าเหรอ3 ดาวมี <laughs> ที่นี่มี3 ดาวต้อง200 ล้านคนเนี่ยน่าจะบอกว่าฉันได้ตัวซ้ำอย่างนั้นนะ จัดทีมก่อนได้ใช่ป่ะเอาเจ๊แบกดาบกินเก่งไปด้วยกันแล้วก็ต้องเอาตัวฮิวติดไปด้วย
お姉ちゃん参上。
ไปโอเนจังซานโจ
頑張って来ない
มันต้องอย่างนี้ <laughs> ดาบมีรอยงับอยู่คำหนึ่งเนี่ยคือตอนนั้นน่าจะหิวจัดจริงๆ
で。当たれ。ゴーゴーコッコルちゃん。と妹パワーアロー
โอ้โหเท่เว้ย
はあ、
<laughs>
肩が凝りました。見てて見てて、プリンセスストライク。そりゃそれ一級百中です。やれるよ。
โอ้โหไอตัวข้างเดี๋ยวไอตัวข้างหน้าจะแย่เอา
ふぅ、終わった。
จากจบก็กินข้าวปั้น
メインストーリーで
เหมือนจะมีเนื้อเรื่องตอนใหม่
新たなストーリー放されたようですね。
ในเนื้อเรื่องหลักที่ปลดล็อกแล้วรีบไปดูกันเถอะนี่เอาสาวน้อยปริศนาสู่ความทรงจำบทขั้น
とうとう始まったわね。
นะในที่สุดก็เริ่มสักทีนะเรื่องราวของนายน่ะจริงๆฉันก็ไม่อยากจะเริ่มแล้วหรอกนะ
あんたの物語が。あんたの物語がバッドエンドになるか、
เรื่องราวของนายจะจบแบบ bad end หรือ happy end นั้น
ハッピーエンドになるか は神のみぞ知る。
แม้แต่พระเจ้าก็ไม่อาจจะรู้ได้
ただまあ、
แต่ก็นะ
基本的にあんたは状況に振り回されるばっかりで、
เอาเป็นว่าโดยพื้นฐานแล้วนายก็คงต้องไปตามน้ำตลอดแหละ
ぶっちゃけ置いてけぼりになると思うから、
ว่าตามตรงก็เหมือนโดนปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเพราะฉะนั้น
私の方からいろいろ補足してあげる。
ฉันจะช่วยเสริมข้อมูลหลายๆอย่างให้เองจริงๆก็ไม่ได้จะเสริมให้หรอกนะ
そのために、
เพื่อการนั้น
この幕間に私との会話があるわ。
ฉันจะต้องมาพูดขั้นแบบนี้เลยไงก็ไม่ได้อยากจะมาพูดนั่นหรอกนะสำหรับนายก็เป็นเหมือนความฝันและคงลืมทันทีเลยก็เถอะดู
あんたにとっては夢みたいなものだし、すぐに忘れられちゃうんだろうけど、ちょっとでも何かが残ることを期待して、
นาง แต่ฉันก็หวังว่าจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ในหัวขี้เลื่อยของนายบ้างก็เลยขอพูดไว้หน่อยละกัน
言葉を紡いでいくわ。ともあれ、
เอาเป็นว่าเริ่มจากสถานการณ์ตอนนี้ก่อน
まず前提から、記憶喪失の主人公であるあんたと、
ตัวเอกที่สูญเสียความทรงจำก็คือนาย
従者のソロで小銭を稼ぎながら、
กับคังคกตันที่เป็นข้ารับใช้ตั้งแต่ประมาณเดือนก่อนพักกันอยู่ที่โรงแรมทำงานหาเงินใช้ที่แลนโซไปด้วย
ホテル暮らしをすることになってるわ。ちなみにコッコロタン以外の子、
ส่วนเด็กผู้หญิงคนอื่นนอกจากโคโคโรตัน
ペコリーヌちゃんたちとは、
พวกเปโกลินจังแยกกันไปชั่วคราวก่อนที่พวกนายจะไปพักกันที่โรงแรมยังไงซะก็อยู่เมืองเดียวกันแต่ก็ไม่ได้อยากจะอยู่หรอกนะเหมือนว่าบางทีก็เจอกันอยู่แล้วบ้างนี่
ホテル暮らしを始める前に一旦お別れしてるわ。同じ町で暮らしてるし、たまにその間に、あんたはたくさんの女の子たちと出会ってるの。
ระหว่างนั้นนายจะได้เจอกับพวกเด็กผู้หญิงมากมายเลยละถ้าลองนับดูก็น่าจะเกิน40 คนเลยนายจะได้พูดคุยสานสัมพันธ์และก็สนิทสนมกับพวกเธอขึ้นเรื่อยๆถึงแม้จะไม่ได้อยากสนิทด้วยหรอกนะเอ๊ะ
数えてみたら、だいたい40 人以上の女の子たちね。そして会話し、
จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
そんなの記憶にないって？
จริงหรือเปล่าเนี่ย
よーく思い出してみて。
ไหนนายลองนึกดูดีๆ
ちょっと真面目に記憶をひっくり返して探してみれば、
ถ้านายลองตั้งใจหาความทรงจำให้ทั่วหน่อยจะต้องเจอเรื่องราวที่ได้เจอที่ได้พูดคุยกับเด็กผู้หญิงเหล่านั้นแน่ๆฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาใจช่วยนายหรอกนะ
あんたと女の子たちとの出会いや交流の物語、彼女らの発言の中に
ถึงสิ่งที่พวกเธอพูด
聞いたことのない単語なんかが出てきても、
จะเป็นศัพท์ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่นายก็น่าจะได้ยินศัพท์นั้นจากที่ไหนสักที่และให้พวกเธออธิบายความหมายให้แหละนะนี่ไม่ได้แนะนำหรอก
あんたはもしかしたらどっかでその単語を聞いて、それらの情報や
นายจะต้องนำข้อมูลเหล่านั้น
あんたの経験を組み合わせて、
มารวมกับประสบการณ์ที่ได้เจอเพื่อไขปริศนาของโลกใบนี้กับปริศนาของสิ่งที่นายกำลังแบกรับมันอยู่เพื่อที่นายจะยังคงเป็นนายอยู่ได้ยังไงล่ะ
あんたはこの世界あんた自身をあんたがあんたであるためにね。そして、
แล้วก็เพื่อแก้ไขโลกที่กำลังบิดเบี้ยวนี้ด้วย
この歪んだおっと、最初からダラダラと喋っちゃダメね。
ตายจริงเผลอพูดไปเรื่องแต่แรกไม่ได้เลยนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดขนาดนี้หรอกนะเรื่องคุยยืดยาวนี่ก็หยุดไว้เท่านี้ก่อนละกัน
長話はこれで一区切りにするから、あんたはあんたの物語を満喫しなさい。
นายก็สนุกกับเรื่องราวของนายให้เต็มที่ฉันก็ไม่อยากจะพูดยาวขนาดนี้หรอกนะ
あんたの人生よ。
ก็เป็นชีวิตของนายนี่ หลงทางเมื่อไหร่ฉันจะชี้แนะเองก็ไม่ได้จะชี้แนะหรอกนะแต่ก็ช่วยไม่ได้
道に迷ったら、私が
เค โอ้โห สาวน้อยปริศนากับกุญแจแห่งความทรงจำ งานจ้างวานจากเมดสาวจอมซุ่มซ่าม ไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะเริ่มใช้ชีวิตในแลนโซได้1 เดือนเศษแล้ว นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันหนึ่ง
主様、
โอเค
大変申し上げにくいのですが、
อาจเป็นเรื่องที่พูดยากสักหน่อยแต่พวกเราไม่มีเงินแล้วอ่ะ
もう故郷を出立する際に
<laughs> มันพูดยากตรงไหน
長老より路銀を頂戴したのですが、
ตอนเดินทางออกมาจากบ้านเกิดท่านผู้เฒ่าก็ให้ค่าเดินทางติดตัวมาด้วยแต่ว่าตอนนี้เงินเกลี้ยงกระเป๋าแล้วค่ะ
さすがに底をついてしまいました。ランドソルは都会でございますしね、
แลนโซก็เป็นเมืองใหญ่ด้วยข้าวของเลยราคาแพง
それでもなくしておりましたけれど、
พยายามประหยัดแล้วประหยัดอีกแต่ตอนนี้
今は
กระเป๋าว่างสนิทแล้ว
お財布が空っぽでございます。
ประหยัดแล้วประหยัดอีก ปากกัดตีนถีบสุดๆครับ
なので、
ดังนั้น
主様、
นายท่านให้ฉันออกไปทำงานได้ไหม
私、働きに出てもよろしいでしょうか。
ทำงานหาเลี้ยงแล้วนี่มันแม่เราชัดๆเนี่ยโคโคโร
なるべく
ถ้าเป็นไปได้ฉันก็ไม่อยากแยกทางจากนายท่านหรอก
主様の元を離れて行動したくはございませんが、
แต่ฉันจะออกไปหางานทำและรับค่าแรงมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะและปล่อยนายท่านนอนกระดิกตีน
私、お仕事を探して、賃金を頂戴し、生活費に充てたいと考えているのです。
เป็นแมงดาหากินกับผู้หญิงต่อไป
主様はごゆるりと、
ส่วนนายท่านก็กรุณาเที่ยวเล่นแถวนี้หรือจะทานของอร่อยๆตามสบายคุณดูดิไอ้พระเอก
心のままに、その辺で遊ぶなり、美味しいものを食べるなりして、これは
มีจิตสำนึกหน่อยเว้ย
本日のお小遣いでございます。
นี่เป็นค่าขนมของวันนี้ค่ะเชิญค่ะนี่มันแม่ชัดๆแม่เราเหรอตัวเอก
どうぞ。それでは、
ถ้าอย่างนั้น
失礼いたします。
ฉันขอตัวก่อนนะคะ ให้โคโคโรหาเลี้ยงเหรอตัวเอกมึงละอายใจบ้าง
夕刻には宿に戻りますので。
จะกลับมาที่พักประมาณช่วงเย็นได้ค่าขนมแล้วด้วย เป็นอะไรไปคะนายท่านสีหน้าด
いかがいたしました、主様。
ู ไม่เป็นผู้ชายเลย
顔色が慣れない環境でしょうし、
ไม่ชินกับสภาพแวดล้อมเลยไม่สบายเหรอคะน่าเป็นห่วงจังหรือเป็นเพราะค่าขนมไม่พอ
体調を崩されたのでしょうか。心配です。すみません。
พระเอกนี่เด็กน้อยมากเลยต้องขออภัยด้วยค่ะเงินที่มอบให้เมื่อครู่เป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแม่จะรีบไปทำงานหามาให้นะลูกก็ไปเติมเกมได้หมดนี้แหละ
先ほど渡したのが残りの手持ちのお金のすべてなのです。
ไม่ใช่
仕方ありません。
ช่วยไม่ได้เอาพวกเครื่องประดับไปขายแลกเงินแทนก็แล้วกัน
私の装飾品などを売って、
รอเดี๋ยว
おにゃ、主様、
ไอ้หนู
急に抱き寄せられて
จู่ๆเข้ามากอดมันลำบากใจนะลูก
困ります。公衆の面前でございますから。
อยู่ต่อหน้าสาธารณชนด้วยเป็นอะไรไปลูกเหงาที่แม่ไม่อยู่ข้างๆเหรอหรือค่าขนมไม่พอ
いかがしましたか。うむ。主様も働きたい。
หนูอยากทำงานเหรอลูกอ๋ออยากจะช่วยแม่อีกแรงนึง
労働などの苦役はすべて私が担いたいのですけれど、
แม่อยากจะรับภาระหนักอย่างการใช้แรงงานมาทำให้หมดแหละแต่ให้คนอื่นทำงานส่วนตัวเองไปเที่ยวเล่นมันรู้สึกผิดใช่ไหมลูกโอ
人に働かせて自分だけ遊ぶのも罪悪感がそれが主様のお気持ちでしたら、
้ จู่ๆก็มีหัวคิดเนาะ ในเมื่อเป็นความต้องการของหนูเดี๋ยว
私は尊重いたします。
แม่ก็จะโอเคนะได้
主様は
แม่ลูกเรานี่เป็นคนอ่อนโยนดีจริงๆเลี้ยงมาดี
お優しい方。二人で稼いだ方が
แถมการหาเงิน2คนยังมีประสิทธิภาพกว่าด้วยเป็นอันตกลงตามนี้นะลูก
効率的でございますしね。では、
อ๋อ ดีนะที่พระเอกไม่สูญสิ้นความเป็นคนในจบเลย
この広場に求人情報などが貼り出された
รู้สึกร้านนี้จะมีป้ายสำหรับแปะพวกประกาศรับสมัครงานนะ
掲示板があるはずで、その掲示板にて、
เดี๋ยวมาม่าจะหางานดีๆจากป้ายนั้นเป็นอันตกลงไหมลูก
私、良い感じのお仕事を探そう。では、早速。
ไปกันเลยลูก โน่นป้ายที่บอกไปไปดู โอ้โหพระเอกตัวโตตัวเบ้อเลย มึง คือถ้าไม่เห็นตัวพระเอกผมจะจินตนาการว่าตัวมันจะเล็กๆเหมือนปังปอนนะ อันนี้คืออะไรไปแอบดูกางเกงในเขา วายวาย โอ้โหชั่วกว่าที่กูคิดอีก
大丈夫でございますか？
หนูมี
かなり派手に転倒したようです。
ดูล้มค่อนข้างแรงนะรู้สึกว่ามีไอ้โรคจิตเนี่ยเอาหัวไปซุกอยู่ใต้กระโปรงของหนูอยู่นะเดี๋ยวฮะอะไรนะ เวรจริงๆ <laughs> นี่ฮะซึซึเมะ
張り紙をしようとして
จะติดโปสเตอร์กันเลยเขย่งตัวบนที่วางเท้าแต่ก็ดันเผลอเสียหลักล้มลงมาโชคดีมีไอ้งั่งคนหนึ่งเอาหน้ามารับถึง
スズメ？
ซึซึเมะ
おや、
อะ
これはこれは。
คุณไม่ได้ตั้งใจจะช่วยซึซึเมะเอาไม่คุณไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะนี่โอ้นี่ชื่อกูเองกูลืมครับผม
ご無沙汰しております。
ไม่ได้เจอกันนานเลยรู้สึกเหมือนโดนเห็นด้านหน้าอายเข้าไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้มาเที่ยวบ่อยเลยนะพี่
主様、
นายท่าน
お知り合いの方でございますか？
รู้จัก เมดคนนี้เหรอ
あ、はい。
อ๋อใช่คุณไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะเนี่ยเมื่อก่อนเคยมาเที่ยวบ่อย
こちらの子は、
กินข้าวห่อไข่นี่เป็นสิบสิบจานแน่
あなたの妹さんでしょうか？
คนนี้เด็กคนนี้เป็นน้องสาวของคุณไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะเหรอ ตายแล้วน่ารักจังเลยหนูอายุเท่าไหร่เนี่ยวันนี้มาเดทกับพี่ชายเหรอ ฉันไม่ใช่น้องสาวครับพอดีชื่อคังคกจังเป็น
ではございません。主様にお仕えしている
แม่ของไอ้พระเอกเนี่ย
コッコロと申します。そうですか。
หรอ
では、
งั้นก็อารมณ์ประมาณเดียวกับฉันสินะฮะ
私と同じような感じなんですね。同じ
ประมาณเดียวกัน
というと、
เหรอ อย่าบอกนะว่าท่านซึซึเมะก็ให้นายท่านเปย์อยู่
スズメ様も主様にお使いを？
เอ๊ะอะไรนะใครไปซื้อเปย์อะไรแถวนั้นไม่ใช่ขอโทษที่อธิบายไม่ชัดเจนคือว่าฉันก็แค่เมดธรรมดาคนหนึ่งอย่างที่เห็นนี่แหละทำงานรับใช้ท่านผู้สูงส่งท่านหนึ่งอยู่ที่มีเงินเยอะ
今もお嬢様、
ตอนนี้ฉันมาทำงานให้คุณหนู ให้ท่านผู้นั้น
お仕事を手伝ってくれる人を探してたんですよ。
โดยการหาคนไปช่วยงานน่ะดูนี่เป็นโปสเตอร์หาคนที่ฉันตั้งใจทำขึ้นมาเลย
見てください。ふむ。引っ越しのお手伝いですか。
หาคนไปช่วยขนของย้ายบ้านเหรอ
荷物の梱包と、
ช่วยห่อสัมภาระและถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยคุ้มกันรถม้าลากของไปด้วยเฮ้ยงานไม่ยากแต่ค่าตอบแทนสูงกว่าปกติเยอะ
できればそれを運搬する馬車の護衛も。簡単なお仕事ですけれど、かなり。
เยี่ยม
えへん。うちのお嬢様は基本的にロケチ。
อ๋อปกติคุณหนูเป็นคนขี้ง เป็นคนประหยัดนะคะแต่เวลาต้องใช้เงินก็มักจะใจปั้ม
いえ、お金をこの掲示板に用があったんですよね。
แปลมันจริง เวลาแปลมันมันก็จะอ่านมันไปด้วย
職
พวกคุณไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะเนี่ยมีธุระกับป้ายประกาศนี้ใช่ไหมล่ะอ้าวไปยืนคุยกับมันสักทีกำลังหางานทำอยู่ถ้าไม่รังเกียจก็รับงานนี้ไปทำดูเลยคือหมายถึงว่าถ้าเกิดสะดวกนะนี่ไม่ได้บังคับไม่ได้ป้ายยาเลยแต่ว่ามันได้เงินเยอะถ้าจ้างคนแปลกหน้าสู้จ้างคนคุ้นหน้าปลอดภัยกว่าเงินก็ดีมีเหรอที่จะไม่เลือก
ほう。渡りに船ではありますし、
ไหนๆก็มาได้จังหวะพอดีแถมเงื่อนไขก็ค่อนข้างดีไปไปไปรับก็ได้
かなり条件もいいので、私の一存では決められません。
แต่ฉันตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวถามลูกก่อนแล้วกันเอาไง
どうします？
ก่อนอื่นช่วย เดี๋ยวนะมึงนอนเป็นไอ้โรคจิตมาตลอดกันเลยเนี่ยเขานั่งคุยกันขนาดนี้เนี่ยต้องถังออกซิเจนแล้วล่ะ
え、どういうことでしょ
หมายความว่าไง อ๋อเมื่อกี้ตอนที่ท่านซึซึเมะล้มลงมาเนี่ย
う？ああ、先ほどスズメ様が転んだ拍子に、
ก็เลยอยู่ในท่าคร่อมนายท่านและด้วยความที่นายท่านเป็นคนดีเลยไม่ลุกแม่งเลยนอนอยู่ตรงนั้น
主様に。
<laughs> ดีเนาะ ขอโทษค่ะ
したら。
ฉันนี่ละก็ซุ่มซ่ามจริงๆเลยคุยเรื่อยเปื่อยสบายใจเฉิบอยู่ครึ่งชั่วโมงนี่ค่ะตกลงมาตั้ง30 นาทีเนี่ย <laughs> ท่านที่นั่งทับคุณไม่ได้ตั้งใจจะช่วยนายหรอกนะอยู่ได้ยังไงเนี่ยบ้าจัง ขออภัยด้วย
あら、
ซุ่มซ่ามจริง ล้มอีกสักรอบจะเป็นไรไปแล้ว
おお、慌てたせいで
สงสัยรีบร้อนเกินไปนี่มันฉาก
バランスを崩してまた転びましたね。
service ที่มีอยู่ดาดดื่นในการ์ตูนฮาเลมชัดๆแถมรอบนี้ไม่ใช่แค่นั่งค่อมมึงจะจับนายท่านกูทำเมียเลยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่
もはやノーマルどころか、主様と絡み
<laughs> นายท่านกูทำผัวเลยอ้าวเวรกรรมนายท่านกู
本当にドジな方なの。
เป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากเลยนะ เป็นคนที่ซุ่มซ่าม service เวอร์เกิน
荷運びなどにも苦労するでしょうし。
แบบนี้คงขนของลำบาก เอาเป็นว่าต้องมีคนช่วยแล้วล่ะ จบครับ
メインストーリーは
นายท่านจะสามารถดูเนื้อเรื่องหลักต่อได้เมื่อทำ
ノーマルクエストをクリアす
quest ทั่วไปผ่าน เอาละ
る。主様の記憶を取り戻す。
วิถีชีวิตของไอ้เด็กน้อยที่จะไปทำงานพิเศษจะเป็นเช่นไรโปรดติดตามตอนต่อไป
冒険の旅に戻ることにしましょう。
โอเคครับสำหรับ part แรกก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Princess Connect ไอเราก็
特定の条件を達成すると
มันจังวะ นี่
報酬がもらえますよ。
เดี๋ยว โอ้
頑張りましょう。
นี่แค่จะเข้ามาดู tutorial นี่ยัง ขนาดนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อชาติต้องการ นะครับผมเจอกันครับ